มื้อนี้ค่ะหนุ่มน้อยบ้านนาค่ะน้องขตังยายจันแล้วก็น้องเบนค่ะสิพากันไปเก็บมาข้าวโพดไปหักข้าวโพด เดี๋ยวพาไปชมบ้านยายจันนะคะอยู่ตรงนา อ่าเสร็จได้ประมาณจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว บ้านยายจันค่ะ สวยค่ะ สวยแบบบ้านสวยรับธรรมชาติ อ่า นี่น้องแจ็คค่ะ อีกประมาณจากสองสามเดือนค่ะเดี๋ยวจะได้มาชมบรรยากาศสวนกับทุ่งนายายจันพร้อม บรรยากาศเนาะค่ะนี่ ไร่นาส่วนผสมของยายจันค่ะบ่อปลา
แม่
เดี๋ยวจะ
ตรงนี้เป็นห้องของผม
ครับ เหรออันนี้เป็นห้องอะไรนี่
อันนี้เป็นห้อง
ห้องรับ
อันนี้เป็นห้องนอนของผม
อ๋อห้องนอน
ที โร่
มาหักข้าวโพดสวนยายจันค่ะ ต้มกิน ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่ง ในวิถีชีวิตของ อ่าที่สาวอีสานนำเสนอเนาะค่ะ ของคนอีสานของคนอยู่แถวบ้าน อ่า อ๋อตัวใหญ่ โอ้โหปลาตัวใหญ่เบ็ดหลุดเบ็ดขาด โอ้ยบ่มีเบ็ดไปหาซื้อ โอ้ถึงสวนแล้วค่ะ วันนี้ยายจันว่าที่เก็บแตงโมไปอ่ะเพราะว่าลูกหลานสิมาจาก ต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะไปไปฝากไปไปต้อนหลาน ลูกหลานสิมาเยี่ยมยาม สิเก็บแตงโมไปไว้ทาแตงโมมีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ยายจันข้าวโพดข้าวเหนียวแม่นบ่
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
เดี๋ยวจะได้เอาปลาแล้ว
อืมพี่ยายจันโอ้ยตำส้มแตงเที่ยงนี้เที่ยงนี้ เดี๋ยวมาเก็บแตงตำ ข้างของยายจัน
ไปทั้งโฮมพี่ดอก
อ่ะไปทางโฮมพุละเดี๋ยวพ่อมมาเบิ่งแตงโมเอายายจันแตงโมลูกใหญ่ๆอยู่นี่เด้ นี่แตงโมอ่ะ
คู่มันน่ะ
เออ
แกกินมื้อเช้า
อ๋อเหรอสุกบ่
ดู
โอ้สุกดีแล้วแมันบ่ ข้าวโพดคือทรงสิแก่คักแท้น่ะยาย
แก้ว
อ้าวคือตัดแก่แท้
เอา แก้แก้ก็กินบ่
กินบ่ทันค่ะ
เออ
ข้าวโพดกินบ่ทันค่ะข้าวโพดกินบ่ทัน เดี๋ยวหักข้าวโพดนำกัน อืมข้าวโพดแก่หลายแห้งหลายเด้อเด้นี่ พูน่ะ อืม เดี๋ยว หัก หักข้าวโพดตัดต้นมาเลยเนาะแม่นบ่ยาย
ตัดต้นเลย
อ๋อ ไหนก็สิงามแท้น่ะยายจัน
งาม
เดี๋ยวแกะเบิ่งในเนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเบิ่งในข้าวโพด ยายจันในงามๆเออเหมือนกับแต้มม่วงเลยเนี่ย
งามไง
แต้มม่วงแต้มม่วงบ้านี่แซมสี
อืม
ม่วงๆด้วยเนี่ยยายจัน โอ้ข้าวโพดในบักงาม จ้าค่ะ เดี๋ยวไปต้มกินเที่ยงนี่พร้อมกับ เฮ็ดของหวาน หักข้าวโพดค่ะ หักข้าวโพด ติดตามไปให้งัวให้อย่างน้อยยายจันนะเนาะอันนี้มันนี่นะ
อืม ว่าก็ให้ว่ามัน เก็บสิบ่แห้งเบิดซะเด้อซั่นดอก
นี่ค่ะ
มันสิไปยามพี่น้อง
เออโอ้ยใช่ฝากพี่น้องค่ะปลูกไว้กินบ่ทันจนแก่
อืม
มาค่ะพี่น้องแฟนคลับทั้งใด มากินข้าวโพดต้มข้าวโพดข้าวเหนียวน้ำกัน ไม่นี่น้อยๆก็สิบ่มีในดอกนะ
บ่ต้องเอาผักขี้แร่มัน
แม่นบ่
อืม
ที่แรกมันนั่น
ผักขี้แร่มัน
ฮ้อน
ผักใหญ่เนาะ
ฝักใหญ่ ข้าวโพดไม่ได้ฝักใหญ่ๆ พี่จันทรงแกแล้วนี่
เออแก่เขายังว่าแก่ดี
โอ้แต้มม่วงพันแต้มม่วงคุณนายจันนี่
อืม
นี่ค่ะพันแต้มม่วง
เดี๋ยวเบิ่ง
นี่
โอ้
เหนียวดีได้นี่แซ่บมีแต่ฝักงามๆ
ดีเนาะ โอ้ข้าวโพดเลยแห้งเบิด
อืมยายจันแต่สิกินทันเนี่ย
กินบ่ทันแล้ว
<laughs> หากไปฝากพี่ฝากน้อง
อืม
เดี๋ยวจะไปฝากกันหมู่ฝากพี่หมู่ฝากพี่อย่างพ่อ
เอาไปแม่ฝากเขา
เอาไปต้ม แล้วสิไปเอาไปอยู่ แป๊บเดียวได้ที่ได้เต็มตะกร้าแล้ว นี่ค่ะตะกร้า ใกล้ที่ถึงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม กลับบ้าน ปลูกไว้ถ่าลูกหลานกินยายจันค่ะ เม็ดข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวพันแต้มม่วง งามหลายค่ะพี่น้องเอ้ยกินแต่แซ่บ สีม่วงๆพร้อมกับหลานซ้ายน้อยค่ะ ไอ้หนุ่มน้อยบ้านนา โอ้ยแค่นี้เหนื่อยแล้ว ไปไปหักต่อ <laughs> ไปหักต่อไปหักต่อ เก่งมากๆ เก่งมากๆ เอากองไว้นั่นละกองกองไว้นั่นเลย กองไว้นั่นเลย เดี๋ยวเก็บนี้ใส่ตะกร้า อือหือแต่อันงามๆ ไม่ สวย อีกมุมหนึ่งของสวนค่ะ น้องเบนตกได้ปลานิล อ้าวปลานิลก็ใสดีแท้
เอาปลาสวยสระนี้นะปลาสวย
โอ้น้ำมันใส เออ ตัวปลาเกล็ดปลาก็เลยใส อ๋อโอเค โอเค มีที่เก็บวะล่ะ ได้ปลานิลหนึ่งตัวบ่เป็นปลานิลเลี้ยงบ่
บ่จ้ะ
เบ็ด โอ้ ได้ปลานิล เอาเงี้ยหัวอาหาร บ่อนี่ที่เป็นสว่างที่เป็นปลานิลแต่
แม่นจ้ะปลานิ้นกับปลาตะเพียน
ปลานิลกับปลาตะเพียน โอ้ยมันปักมือเด้อเนี่ย ตัวใสเพราะว่าน้ำมันใสดี ตัวมันเลยใสสวย ปาด มันบ่บ่แม่นมันออกในกระชังค่ะบ่
บ่มันบ่ออกหนองมันบ่เต้น
อู้แต่ว่า อุ้ยกระชังก็บ่ได้ตัวใหญ่ปานใดดอกหั่นน่ะ ตัวเท่าฝ่ามือนี่แล้วเนี่ย
ไล่ๆกันกับตัวนี้ละ
ปลานั่นน่ะ ปลาสลิด พู้นน่ะ ปลาสลิดเยอะแยะเลย
ไหนอ่ะ
เห็นแล้วน่ะมันลงไปมันมากินหัวอาหาร
หนูจะกินไหมถ้าหนูไม่กินแม่จะปล่อยลงกระชังก่อน
ตกจากสระกว้างๆไปลงในกระชังค่ะ
แม่ถ้าถ้าตัวเท่านี้หนูจะเอามาทอด
อันนี้เป็นปลาปลานิลหรือปลาตะเพียนนี่ โอ้อันนี้เป็นปลาตะเพียน แม่นบ่ เบน
จ้า
อันนี้ปลานิลหรือปลาตะเพียนเนี่ย
ปลานิลทั้งหมดที่ปลาตะเพียนจะอยู่ในสระ
โอ้ อ๋อ ปลานิลทั้งหมด ปลานิลอ้าวไหม เหยื่อล่อคือหัวอาหาร เหยื่อล่อคือหัวอาหาร แขนไหมมันปักไหม
ไม่ไม่
เออเออเอาเอาเอาปลดเอามาเนี่ยมาปลดเอาไหมเอานู้ทำยังไงล่ะปะเนี้ยปลด โอ้โห ปลานิลตัวบางใหญ่ โลด้วยนี่ ประมาณเจ็ดขีดหรือแปดขีดอ่ะ
มื้อนั้นก็เอาซ้ำนี่ละโยนลงกระชังอ่ะ
แม่นบ่
จ้าได้สี่ตัว
ป๊า มาค่ะมาค่ะปลาแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อือธรรมชาติมากๆว้าว หักข้าวโพดแล้วก็มาตกปลา อื้อน้องข้าวตัง
มีข้าวโพด
จับตรงหัวมันพุ่นน่ะ จับตรงหัวมันน่ะแผงมันจะปัก
มีข้าวโพดปิ้งแล้วก็มี
เออข้าวโพดปิ้งข้าวโพดต้ม แล้วก็ ปลานิลเผาปลานิลต้มด้วยใช่ไหม โอ้โหเอาไกลๆสระเดี๋ยวนี้มันกระโดดออกสระนานเอาไปไว้แล้วเอาไว้แล้ว
เอาแค่นี้ก็ นี่เอาแค่ เอาตัวเดียวก็
ให้หัวอาหารมันใหญ่เร็ว
อืม
ปลามันก็ งามขึ้น ตะกี้มันสิแข็งแยงแข็งแยงจ้อยๆหัวโปโป
อืมน้ำใสดีซะแม่นี่น้ำแบบธรรมชาติอะนาโคกเลยล่ะ
อยากเฮ็ดแพเนาะ
เนาะเฮ็ดกระท่อมน่ะเนาะเบ้นเนาะเฮ็ดแพอื้อบอกตาลาเฮ็ดเนี่ย โอ้มันพากันกิน
เนี่ยปลามันตกใจเนี่ยมันเริ่มมาแล้ว
อืม มันกินหัวอาหารตัง
บอกให้มันมา
เอาหัวอาหารล่อ
ยอดขี้เหล็กมางามใช่ไหม
เอาเก็บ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 
มันเป็นเพี้ย
มันเศร้าเป็นแล้วฝนตกใส่แล้ว ฝนตกใส่มันเศร้าเป็นแล้วยายจัน ตัวงามงาม
ได้ตัวเดียวเดียว
เออตัวน้อยๆนั่นปล่อยลงในกระชังแล้ว อันนี้ตัวใหญ่พอแล้วมันบ่
พอแล้ว
บ่ไม่ข้าวโพดไหม
อ๋อข้าวโพดพอแล้ว
ไปเอาถุงปุ๋ย
เออ
เดี๋ยวทิ้งก็
น้องแจ็คเจ้าของสวนที่เก็บแตงโมแล้วค่ะ แตงโมลูกใหญ่ๆ เราไปพาเบิ่งเนื้อมันแดงบ่ พูดน่ะลูกบักใหญ่เลย พูดน่ะ เอาลอง แก่บ่มือมือแดงแดงบ่มื้อเช้าเก็บไปอ่ะ
แดงแดงเกี้ยวละ
เออเอาเด็ดเลย น่าน้องแจ็ค ไปพิสูจน์หน่วยบักแตงโมแล้วค่ะ โอ้ยลูกบักใหญ่เลยพูดน่ะ ไป พวกนี้บ่ทันได้เต็มที่เห็นบ่
ครับ
เนาะ หวานบ่ หวานเนาะหวานหวานอ่ะไปพิสูจน์เนื้อในแตงโม อ่าลูกที่สองลูกที่สองลูกที่สองได้ปลานิลบักใหญ่เลย ประมาณจะแปดขีดอ่ะปลานิลนะ ต้มเที่ยงไหนสิไปฝากอยู่เอาไปบ้านนนทันอยู่ <laughs> เอาไปฝากอยู่ฝากพ่อตาท่าน อ่าข้าวโพดเอาแล้วเอาแล้วแล้วข้าวโพดอ่ะ ป่ะข้าวโพดสดๆน่าได้แตงโมพร้อม เบี้ยหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ปลูกสวน ระวังเด้อเหยียบหน่อไม้ฝรั่งเพิ่นนี่ มันกำลังขึ้น หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งหลายอยู่เด้นี่ เก็บใส่ตะกร้าบ่พอแล้วบ่ยายจันพอแล้วล่ะเนาะพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้ว มาค่ะที่นี่ไปกินต้มข้าวโพดน้ำกัน ค่ะคนละหิวยายจันไปไปไปทางถนนพี่เนาะพี่
เนาะ บ่ไปทางนี้ไปไป
บอไปทางเพถนนเพจังกันไปแปลนดีไป ถนัดบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนมือก่อนยาย เดี๋ยวยายจันเปลี่ยนมือก่อน ไปสูตรเนื้อแตงโมจากสวนของน้องแจ๊กสวนของยายจัน มีฮอดแคนตาลูปพร้อม
อันนี้เมลอนฮะเมลอน
โอ้เมลอนเมลอนเมลอนค่ะเมลอนว้ายยายจัน เนื้อแดง
มันเอาไว้นะมันแดงมันคือแก้มค่อยหวาน
โอ้โห มามาค่ะมาชิมมาชิม
เฮ้ยมันเคลียร์ต้นน่ะใส่มันไปแล้วต้นน่ะ
ใส่มันล่มแล้วยายจันแสดงว่าเนื้อใหญ่ๆใส่ล่มมาแล้วตะลา
ฮะ
บ่มือ
เนื้อแตงโมมันหวานแดงๆค่ะแดงๆเนื้อแตงโมมาเด้อมาเด้อค่ะ
ใส่มันเป็นเม็ดซ้ายแล้ว
ใส่มันเป็นเม็ดไซส์แล้วเพราะว่ามันนั่นแล้ว
เขาปิดไปไว้แล้ว
อืม
หาอย่างวันที่สิบเอ็ดสิบสองก็ใกล้แล้วดอก
แซ่บค่ะขอยายจัน
อืมในบ่หลายเนาะ
อืม หวาน
เออสิเอายายา
หวานค่ะแซ่บ
บ่ได้ฉีดยาเลย
ๆอ่าไม่ได้ฉีดยาแล้วค่ะ รับประกันได้แตงโมไม่ได้ฉีดยา แซ่บ อืม